เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่เราถักตัวแมงมุมได้ความเอ่อได้ความยาวเป็นที่ต้องการของเราแล้วนะคะ ว่าเราจะให้อยู่ระหว่างระหว่างเหนืออกหรือระหว่างใต้อกอะไรก็แล้วแต่เรานะคะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการทำลายใหม่คือลายนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนจากลายแมงมุมมาเป็นขั้นตอนนี้ นะคะ ทีนี้มาดูงาน อันนี้นะคะ หลังจากที่เราถักได้ เป็นที่ต้องการแล้ว เราจะเปลี่ยนลาย เปลี่ยนเป็นลายนี้ นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นลายนี้ อันนี้ลักษณะของการจบลายนะคะ จบลายก็จะอยู่แบบนี้ เราก็ล่นโซ่ก่อน อันดับแรกก็คือเราล่นให้มันมาอยู่ตรงกลางนี้ก่อน ต่อมานะคะ ให้เราใช้โซ่ห้า ลงไปตามช่อง เราจะปรับทุกช่องด้วยโซ่ห้า นะคะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ หลังจากที่เราถักโซ่ห้ามาจนจบแถวนะคะ แถวนี้จะเป็นแถวโซ่ห้าทั้งหมด แถวต่อมานะคะ เราก็จะจบแถวด้วยโซ่ห้าตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเราก็จะเริ่มแถวใหม่โดยการถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สามขึ้นมานะ พอหนึ่งคอลงมาตรงช่องโซ่ห้าเนี่ย หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งนะคะ แล้วลงตรงหลักมันตรงนี้ หนึ่งครั้ง ลงในช่อง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งแล้วก็ลงตรงหลักมันตรงนี้หนึ่ง นะคะลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ นะคะสรุปก็คือเราลงในช่องสี่แล้วก็ลงตรงนี้หนึ่งนะคะทำวนมานะ หลังจากที่เราถักวนมาแล้วนะคะเราจะมาจบแถวกัน เราจบแถวกันแล้วก็พอหนึ่งคอลงตรงนี้ก่อน นะคะตรงหลักมันตรงนี้ แล้วก็นับไปหนึ่งสองสามลงช่องที่สาม ดึงผ่านไปเลย นะคะลักษณะของงานแถวนี้เราก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะขั้นตอนต่อมาขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำช่วงนี้กันนะคะ เราจะมาทำช่วงลายนี้กันเมื่อกี้จะเป็นขั้นตอนนี้ใช่ไหม ต่อมาเราจะมาทำช่วงลายนี้กัน เราจะขึ้นต้นแถวใหม่ด้วยโซ่สี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ พอสองคอ ลงช่องนี้ ก่อน ดึงออกทีละสอง นะคะแล้วค้างไว้ พอสองคอลงช่องถัดมา ดึงออกทีละสองนะคะเมื่อครบสามแล้ว นับโซ่สี่นี้ด้วยนะเมื่อครบสามให้เราดึงออกหมดเลย ล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่ง นะคะแล้วก็ตามมันอีกโซ่หนึ่ง พอสองคอนะไปหนึ่งช่องสองช่องลงช่องที่สาม ดึงออกทีละสอง ค้างไว้ พอสองคอลงช่องถัดมาดึงออกทีละสองค้างไว้ ลงช่องถัดมาดึงออกทีละสอง นะคะ เมื่อครบสามแล้วให้เรารวบหมดเลย แล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่ง อีกโซ่หนึ่งก็เป็นสองสรุปแล้วก็คือโซ่สองนั่นแหละนะคะ พอสองคอนะไปหนึ่งช่องสองช่องลงช่องที่สาม หนึ่งครั้งค้างไว้นะคะ เอ้ยลงช่องถัดมาช่องถัดมา สอง สามเมื่อครบสามแล้วก็รูดออกหมดเลยแล้วโซ่หนึ่งสองพอสองคอหนึ่งสองลงช่องที่สาม ลงช่องถัดมา ลงช่องถัดมา เมื่อครบสามแล้วก็ดึงออกหมดเลยโซ่หนึ่งสองนะคะ ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ จะเป็นช่องช่องแบบนี้ นะคะถักวนมานะ หลังจากที่เราถักวนจนมาจบแถวแล้วนะคะ เราก็จะจบแถวด้วยโซ่สอง นะอันนี้ครูทำไปแล้วหนึ่ง สองนะคะ แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ลงช่องที่สี่ ดึงผ่านไปเลย นะคะเราก็จะได้แถวนี้เราก็จะได้แบบนี้ นะคะแถวนี้ลักษณะงานก็จะได้แบบนี้ ให้ดูนิดนึง นะคะลักษณะงานก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เราจะไว้สอด ที่เราทำเป็นเชือกนะคะ อ่าต่อมา เราจะขึ้นแถวใหม่ เราขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอเราเป็นพอหนึ่งคอนะ คราวนี้เป็นพอหนึ่งคอนะคะ แทงลงมาตรงช่องมัน แล้วก็ลงตรงนี้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม แล้วก็ลงตรงจุดหัวมันตรงนี้ นับหนึ่งแล้วก็ลงตรงช่องมัน นับหนึ่ง นับสอง นับสามแล้วก็ลงตรงนี้ หนึ่งครั้ง ลงตรงช่องมัน หนึ่งสอง สาม นะคะแล้วก็มาลงตรงหลักมันตรงนี้ หนึ่งครั้ง ลักษณะงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ สรุปนะคะเราขึ้นโซ่สามนะ แล้วเราจะมาลงตรงช่องมัน อันนี้ให้เราทำตามตามหลักมาก่อนนะคะพอมาถึงตรงนี้ ก็ให้เราลงตรงช่องมันสาม ลงตรงหลักมันตรงนี้หนึ่งตรงช่องสามลงตรงหลักตรงนี้หนึ่งช่องมันสามนะคะลงตรงนี้หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอลงช่องมันสามครั้ง เสร็จแล้วมาลงตรงหลักมันตรงนี้ หนึ่งครั้ง ช่องมันสามครั้งนับหนึ่งนับสอง นับสามนะคะลักษณะงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ ถักวนมานะคะ หลังจากที่เราถักวนมาจนจะจบแถวนะคะ เราก็จะจบแถวด้วย อ่ะอันนี้เราก็ลงปกติคือสามใช่ไหมคะ แล้วเราก็นับหนึ่งสองสาม แทงลงมาแล้วก็ พันออกไปเลยอันนี้ก็คือลักษณะของการจบแถวแถวนี้ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้คือลักษณะงานที่ได้ช่วงหน้าอก